สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทย กับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ ก็มีข่าวข่าวโหเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยนะครับก็คืออดีตสส อดีตสส นานมากแล้วนะครับสมัย รุ่น หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนั่นแหละครับ ก็ชื่อนายสมวาสนานะครับตอนนี้ก็อายุแปดสิบสามปีละ เป็นอดีตสส ที่โนนสังอุดรธานี อุดรราชธานีนะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นหนองบัวลำพูนไปละ เขาก็มาอยู่กับหมอปลาเนี่ยห้าปีแล้ว ก็กี่เพื่อน เพื่อนของนายสมวาสนาเนี่ยเอามาฝากไว้ กับหมอปลา อันนี้ต้องขอยกเครดิตนะขอขอชื่นชมหมอปลานะ ที่บ้านของหมอปลาเนี่ยก็เลี้ยงคนแบบนี้ไว้เยอะ เยอะมากๆเลยทีเดียวค่าใช้จ่ายก็สูงนะ นี่เลี้ยงมาห้าปีแล้ว นายสมนี่ก็ไม่ได้เป็นอะไรครับยังแข็งแรงอยู่ เสียงนี่มีพลังนะ น้ำเสียงแกแบบเป็นคนที่มีอำนาจจริงๆแต่แกเป็นอัลไซเมอร์ไง แกเป็นโรคเกี่ยวกับสมองเสื่อม แกจำอะไรไม่ค่อยได้ นะ แต่ก็จะแกยังมีความรู้มีความคิดมีอะไรนะ พูดจา ยังเอาเรื่องเหมือนกัน แต่คือลืมไงจำนู่นจำนี่ไม่ได้ นะ สังกัดพรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทยพรรคนี้ก็คือพรรคแม่งคอมมิวนิสต์แหละครับ สังคมนิยมไงก็คล้ายๆคอมมิวนิสต์แต่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยไม่ได้ลงสมัครสส แต่พรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทยสมัครสสและหัวหน้าพรรคนะคือพรรคที่เป็นสังคมนิยมแต่หัวหน้าพรรคเป็นทหารทหารเก่าก็คือพันเอกสมคิดศรีสังคมนั่นดังมากนะสมคิดและส่วนรองหัวหน้าพรรคนะ นายไขแสงสุขใสเนี่ยโอ้โหดังมากๆเป็นตำนานของนักการเมืองเลย ทีเดียวนะครับผม ก็ส่ง ส่ง ผู้สมัครสสในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ได้ส่งไปแปดสิบสองคนนะก็ได้มาสิบสองคน แล้วก็เป็นแป๊บเดียวก็มีการเลือกตั้งใหม่ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็เลือกตั้งใหม่คราวนี้ก็ได้มาแค่สองคนครั้งแรกได้สิบสองครั้งนี้ได้สองคน ก็ไม่รู้ว่าคุณสมในสมวาสนาน่ะ อยู่ในชุดไหนถ้าอยู่ในชุดแรกก็อยู่แป๊บเดียวไม่ถึงปี หรือปีเดียวแต่ถ้าอยู่ชุดสอง ก็หลายปีเพราะว่าตั้งถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เลยถึงไม่รู้แกอยู่ชุดไหนแต่แกก็ได้เป็นสสแล้วก็เป็นสสสมัยเดียวนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เป็นอีกเลย ก็ไปทำมาค้าขายนายสมวาสนานี่เป็นครูเก่า นะแล้วก็มาได้เป็นสสแล้วก็ไปทำธุรกิจทำนู่นทำนี่ ก็ไม่รู้นะก็จน มาอยู่ที่บ้านหมอปลาเนี่ยห้าปีแล้ว ก็เป็นข่าวโด่งดัง ก็จนว่าหาญาติพี่น้องเจอ ก็มีมีหลานมาหามาหาที่บ้านหมอปลาเนี่ย ก็จำไม่ค่อยได้หรอก นะแล้วก็มีการวิดีโอคอลคุยกับลูกชายลูกชายเป็นหมอนะเป็นนายแพทย์นะ ชื่อนายแพทย์พบสุข เป็นหมอสมองเหมือนกันน่ะพ่อแม่ก็สมองเสื่อมลูกก็เป็นหมอรักษาสมองเสื่อมเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่ก็มีวิดีโอคอลคุยกัน ก็ปรากฏว่าพ่อก็จำไม่ได้นายสม วาสนาเนี่ยจำไม่ได้ จำไม่ได้แล้วก็ไม่เชื่อว่าเป็นลูกจริงๆก็บอกว่าลูกตัวเองตายไปแล้ว นะ หมอเขาก็ดีใจนะดีใจที่เจอพ่อทั้งๆที่ก็พ่อก็ทิ้งเขาไป แม่ก็ยังอยู่นะ แต่เขาก็แบบว่า โอ้ดีใจที่เจอพ่อดีใจจะเอาไปรับไปเลี้ยงดีใจมากๆดีใจจริงๆมันต้องดีใจเลยครับ ถ้าไม่ดีใจมันไม่ได้นะคือกระแสสังคมมันต้องดีใจเคยมีตลกคนหนึ่งครับ ก็หนีออกมาจากบ้านเด็กๆหนีออกมาจากเด็กๆเด็กๆกระเปียกกระเปียกไรเหเล่ร่อนไปนู่นไปนี่ ไม่รู้จะโดนกระทืบตายหรือเปล่าถ้าใช้ชีวิตแบบไร้บ้าน เป็นเด็กกระจอกเด็กเล่ร่อนน่ะจนอยู่ๆจับพลัดจับผลูมาเป็นตลกชื่อดัง มีเงินมีทองใช้ร่ำรวย แม่ก็ตามหา แล้วก็บอกว่าไอ้ลูกคนนี้แหละมันไม่ดูแลแม่นะ ปรากฏว่าไอ้ลูกแม่ออกมาบอกว่าใครไม่ดูแลใครวะ แม่เราไม่ได้ดูแลผมไม่ได้สนใจไม่ได้คิดว่าผมเป็นลูกแล้วด้วยซ้ำไปเท่านั้นแหละครับ กระแสสังคม ออกมาโจมตีไอ้ตลกคนนี้หาว่าเป็นคนเนรคุณเป็นคนอกตัญญูเจ้าของช่อง ไอ้คนนี้ทำรายการอยู่ นะ ก็คงจะสั่งว่ามึงไปขอโทษ ขอโพยมึงไปสำนึกผิด แล้วก็ต้องฝืนใจไปทำอย่างนั้นแหละ เพราะสังคมต้องการคนแบบมีความกตัญญูรู้คุณ แต่ครั้งนี้ก็เหมือนกันครั้งนี้นายแพทย์พบสุขนี่ก็เคยคงจะดู รายการนี้แหละคนคนจะเห็นเหตุการณ์ไอ้ตลกคนนี้กับแม่เขาแหละนายแพทย์ก็แบบดีใจ <laughs> ดีใจแล้วจะไปเลี้ยงผมจะบอกให้อย่าไปเลยครับ หมออย่าไปเลย ไม่มีใครเขาว่าหมอหรอกครับก็ เพราะว่าไม่รู้เรื่องอ่ะเขาจำไม่ได้ไปแล้วไปเป็นภาระหมออ่ะ อะหมอมีลูกมีเมียหรือเปล่ามีครอบครัวหรือเปล่าไม่ได้หมอก็ฝากหมอปลาไว้แหละครับ เขาอยู่กับหมอปลาเขามีความสุขก็สนับสนุนเงินมาสิ มาสนับสนุนยามาเลย ยาสมองเสื่อมแต่ไงมันก็เสื่อมอยู่ดีแหละสมองมันเสื่อมไปแล้วล่ะ ก็สนับสนุนเงินมาให้หมอปลาเขาเดือนละเท่าไหร่ก็ว่ากันไป แล้วก็ มาเยี่ยมบ้าง อ่ะแล้วแรกๆก็มามาบ่อยๆหน่อย อ่ะ เดือนละครั้งหลังๆก็สามเดือนครั้งหกเดือนครั้งแล้วก็ค่อยๆ ปีละครั้งอะไรก็ทำนองนี้พอเขาลืมก็ไม่ต้องมาเยี่ยมแล้วครับ นั่นแหละครับหมอ เชื่ <laughs> อผมอะเอาเงินให้หมอปลาเขาแหละ ให้เขาดูแลแล้วก็ ในสมคิดนี่เขาก็จะมีความสุขนะ ที่อยู่กับหมอปลามันอยู่สบายสถานที่เขาโอโถงแล้วมีคนอยู่เยอะได้คุยคนนู้นได้คุยคนนี้พรรคพวกเพื่อนฝูงเขาเยอะ นะ อ่ะอย่างนั้นดีกว่า อ่ะนี้ตัดชับไปเลยนะ อันนี้ผมจะมาคุยถึงเรื่องไม่ได้เกี่ยวกับ อดีตสสไม่ได้เกี่ยวกับ ว่าลูกอะไรนะจบชุบไปเลยว่า มันยังมี มีพ่อแม่นะครับที่ ที่ไม่ดี ที่เลวระยำอีกเยอะ นะแล้วที่ลูกเขาก็ตัดพ่อตัดแม่เขาก็ไม่คิดว่าเป็นพ่อเป็นแม่ก็มีเยอะ บางครั้งเราเห็น พ่อแม่ที่ดูดทอดทิ้ง บอกว่ามีเลี้ยงลูกได้สิบคน เลี้ยงลูกได้ห้าคน แต่ลูกสิบคนลูกห้าคนกลับมาเลี้ยงพ่อแม่ไม่ได้สักคนหนึ่งบางทีมันมีเหตุนะครับ เราอย่าเพิ่งไปเหมารวมบางครั้งตอนพ่อแม่ ที่เลี้ยงเขามาเนี่ยเลี้ยงเด็กๆเลี้ยงลูกมาเนี่ย ดีจริงหรือเปล่าเลี้ยงจริงหรือเปล่า บางทีขับไถไล่ส่งเขาหรือเปล่าใดหรือเปล่าทำนองนี้บางทีนะครับเราจะเห็นหลายคนที่ว่าพ่อตายหรือแม่ตายไม่ไปงานศพ ไม่ไปงานศพ เรียกว่าลูกกตัญญูไหมไม่เขาไม่เขาไม่คิดว่าเป็นพ่อแม่เขามันไม่มีความผูกพันอะไรกันนะ ใช่ปะบางทีเราก็ต้องดู ดู ว่าไอ้คนแก่คนนี้ทำไมพ่อแม่ มันทำไมลูกหลานมันไม่มาดูแลก็ต้องดูไอ้คนแก่คนเนี้ย ตอนที่มันหนุ่มๆมันเป็นคนยังไงบ้างอะ มันทำอะไรไว้บ้างนึกออกปะเราอย่าไปเหมารวมอย่าไปโทษนะครับผม นะนั่นแหละครับเรื่องที่จะบอก ก็ไม่จำเป็นต้องอดีตสส นายสมคิดนะครับอดีตสสหลายคนเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันก็ไม่มีจะกินไม่มีจะแดก แต่ก็ไม่กระถึงกับเป็นคนไร้บ้านหรอกแต่ก็แย่เลยเพราะว่าคนเป็นสสเนี่ยไม่ใช่ว่าจะรวยเสมอไปนะครับบางคนเขาก็ไม่ได้คดโกงเขาไม่ได้คอร์รัปชัน ใช่ป่ะเขาก็แดกแต่เงินเดือนก็ไม่ได้รวย และพอ ไอ้ที่มันหมดตัวก็คือเป็นสส เป็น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 ก็พอมีเงินมีทองปุ๊บพอ หมดวาระเลือกตั้งใหม่คราวนี้ก็อยากจะเป็นสสอีก ก็หาเสียง อ่ะและเงินทองที่มีทั้งหมด ก็มาซื้อเสียง ไปกู้เข้ามามั่งไปขายที่เอาที่ไปจำนำขายฝากก็เพื่อจะมาซื้อเสียงปรากฏว่าแม่งแพ้ พอแพ้ก็จบเลยสสก็ไม่ได้เป็นและหมดตัวไปด้วยแล้วก็บางคนก็ไม่ได้ฟื้นเลยจนปัจจุบันนี้และคนเป็นอดีตสสที่ไม่มีตังค์นะ มันแบบว่าไม่มีคนนับถือเอาจริงๆ ไม่มีคนนับถือถ้าเป็นอดีตสสที่มีเงินก็ยังมีคนนับถือเข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นการไปเล่นการเมืองไปทำงานการเมืองอ่ะมันมี หมดตัวมันมีร่ำรวยเราจะไปเหมารวมนะครับว่านักการเมืองจะรวย ทุกคน ครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม นะครับผมมาซื้อหนังสือผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทรวบรวมเรื่องราว เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิธีกรรมพิธีการต่างๆไว้ในนี้ผมเขียน อย่างตั้งใจ นะครับผมแล้วก็ติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยภาษาไทยนะแล้วก็ ไลน์ แล้วก็โทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ พระนางพญาสยามนะครับ ให้บูชาสองร้อยเก้าสิบบาทเช่นกันปลุกเสกสามวาระนะศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวนะครับ พุทธคุณก็คือเสริมสร้างบารมีครับเงินเข้ากองทุนอิสรพลเช่นเดียวกันครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยนะครับผมแล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีกระถางครับอันนี้เป็นถ้วยกาแฟนะครับทำมาเป็นกระถาง กระถางต้นไม้ครับกระถางแคนตัสกระถางต้นไม้เล็กๆนะ ใช้เวลาทำใบหนึ่งก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ครับกว่าจะได้ใบเป็นงาน handmade ขายสองร้อยยี่สิบบาทครับไม่ต้องใส่ต้นไม้ก็สวยนะใส่ต้นไม้ก็ยิ่งสวยใหญ่ไปตั้งโชว์ไปซื้อไปฝากได้ ครับผม นะ ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามช่องกริชโพสต์ชาแนล ด้วยดีเสมอมาขอให้ทุกท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้